สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพี่พาน้องไปชมเลข สูตรคำนวณของอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่อาจารย์เพิ่นให้แนวทางมาให้ช่องนนทิยาพารวยให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชมนำกันนะคะก็บ่รู้ว่าสิเข้าหรือสิใกล้เคียงเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณอาจารย์ที่ส่งแนวทางมาให้นะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปชม ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับอาจารย์ร่มโพธิ์นำกันไปนำกันเลยค่ะสามโตหรือสองโตค่ะ
อันเป็นเลขคำนวณสองตัว
มีแต่เลขสองโตล้วนๆแม่นบ่ค่ะ
เออสองตัวมันได้จะจับจะไม่ตามตัวก็จับแหนห้อนนี่กัน
เป็นบ อันเลขวิ่งมีบ่ค่ะ
นี่เบิด
มีเลขวิ่งแม่นบ่ค่ะ
แมนพ่อเราบ่นี่
พร้อมแล้วค่ะ
เอาเริ่มต้นเลยเนาะ
ค่ะ
เอาเด็กอ่าเล่นก่อน
ค่ะ เลขวิ่งเลขเด่น
อ่าสี่เจ็ดหนึ่ง
วิ่งสี่วิ่งเจ็ด วิ่งหนึ่ง ค่ะ
อ่ามันเป็นเลขหกตัวได้เป็นเลขหลักเลขเด่นนะ
ค่ะค่ะ
อืมแล้วนี่ก็หาแปดสอง
เลขสามตัวนี่บ่ค่ะแหบห้าแปดสอง
เออสีมาเขียนอยู่ทั้งใต้ของเลขสี่และเลขห้าแล้วก็เลขแปดให้มาเขียนใต้เลขเจ็ดเลขสองให้มาเขียนอยู่ใต้เลขเลขหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
เอามาตีตารางนะ
ค่ะค่ะ
ตารางกันเลยอันนี้ก็ตีอ่าจับคู่ให้จับคู่นะ
ค่ะ
อ่าเจ็ดห้า
เจ็ดห้า ค่ะ
นี่ก็สี่เจ็ด
สี่เจ็ด ค่ะ
นี่ก็สามห้า
สามห้า ค่ะ
นี่ก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ ค่ะ
แล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า ค่ะ
แล้วก็ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ ค่ะ
เป็นเลขแจ็คโต
เลขทั้งหมดนี่มีหกคู่หกโตวค่ะ
เออเออของกูวันนี้ที่ดินให้คือเจ็ดหาเด้อ
เน้น
เน้นเจ็ดห้า
เน้นเจ็ดห้าวงไว้เลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น เอ่อวงไว้ขีดเส้นใต้ไว้
ค่ะ อันเลขทั้งหมดนี่ซื้อบนล่างไปกลับนำบ่ค่ะ
แม่นชื่อผลล่างกับน้ำ
บนล่าง
นั่นละ
ไปกลับ
บัดนี้บัดนี้ที่เป็นเลขวิ่งก็คือ เจ็ด กับสี่
วิ่ง เจ็ด กับสี่
แม่นมักตัวใดเรียกเอา
ค่ะ
ในจำนวนสองตัว
ค่ะ
หรือสิวิ่งตัวเดียวก็ได้แต่เป็นล่างบนด้วยกัน
ค่ะ วิ่งเจ็ดสี่บนล่าง
แม่น
ค่ะ
กะกับล่างก็คือ หาเจ็ดน้ำ อันนี้จัดให้ตัวดิ่งตัวเดียว
เน้นล่างหาเจ็ดบ่ค่ะ
อ่าเน้นล่างเน้นล่างคือเลขสองตัวนะ
เน้นล่าง เน้นล่างหาเจ็ด
อ่า
แต่ว่าบางหันบอกให้นนทิยาอั่นวงเจ็ดหาเด้อค่ะกะมันก็มันก็บ่รอไปกลับ
เออก็แม่นก็ได้คือว่าเลขตัวเดียวกันนะเลขตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะก็บ่รอไปกลับคือเก่า
เออ
ปลอไปกลับบนล่างคือเก่า
แม่นเลขตัวตัวเดียวกัน อืม
อ่า
แล้วนี่ก็
บ่มีสามโตแม่นบ่ค่ะ
เลขสาม นะ
สามโตบ่มีแม่นบ่ค่ะ
เนี่ยตามตัวก็มีที่เจ้าให้เดี๋ยวนี้อนอน
สามโต
คือ สามสี่ห้า
สาม สี่ห้าค่ะ
เนาะ เนาะ
สามสี่ห้าแม่นบ่ค่ะ
เออแม่น แล้วนี่ก็ สามหกศูนย์
สาม หกศูนย์
อืม นี่ละ
หมดแล้วแม่นบ่ค่ะ
เอาสองคู่
มีสองคู่
เอาสองคู่
สองคู่นี่เน้นตัวใดอาจารย์
เอ่อเน้นตัวสาม หกศูนย์
สามหกศูนย์แม่นบ่ค่ะ ตัวเน้น
เอาเอาเอาสามเอาเอาสองเอาสองหางซะเนาะ
ค่ะสอง มีสองหางเลขสามตัวหนูขวทวนอยู่เด้อค่ะเด้อ
เลขสามตัว
เลขสามตัวสามตัวนี่มีสามสี่ห้า
อ่าทวน
แล้วก็สามหกศูนย์ตัวเน้นคือสามหกศูนย์ตรงกันบ่ค่ะ
ตรงกัน
แล้วก็เลขสองเลขสองตัวก็จะมีเจ็ดห้า สี่เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าห้าศูนย์ตัวเน้นคือเจ็ดห้าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แล้วเลขวิ่ง เลขวิ่งจะมีเจ็ดกับสี่วิ่งบนล่าง แต่ว่าเลขสองตัวนี่สองตัวนี่ให้ซื้อบนล่างปอล่อไปกลับ
แม่น
อ่าเลขเด่นเลขเด่นมันก็จะมีสี่มีเจ็ดมีหนึ่งมีห้ามีแปดมีสองตรงกันบ่ค่ะ
แม่น ตรง
จะให้นนทิยาลงว่าเป็นอาจารย์
ว่า
ชื่อว่าจั่งใดค่ะ
อันแล้วอาจารย์ร่มโพธิ์
อาจารย์ร่มโพธิ์นะคะเนาะ
แม่น ในจำนวนหกตัวนี่ที่จับให้นี่คันบ่ชอบก็ จับไม่ก็ได้ เอ่อบอกอีกที่จับไม่ก็ได้เพิ่นมักแบบใดเพิ่นจับเอา
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องเชื่ออาจารย์ล่ะค่ะ อาจารย์จับให้ที่ผ่านมานี่เข้ามาจักงวดแล้วค่ะ
กะ เขาแน่รุดแน่
เข้าแน่หลุดแน่เอ่องวดที่ผ่านมานี่เข้าบนหรือเข้าล่างค่ะ
เขาเขาเลยวิ่งงวดที่มันมาเขาเลยวิ่ง
อ๋องวดที่ผ่านมาเข้าเลขวิ่ง
มันรุดแต้มหนึ่งมันหันมันได้เอฟเจ็ดสองมันออกเจ็ดสาม
อ๋อได้เจ็ดสองออกเจ็ดสามตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะคะเนาะก็บ่ว่ากันล่ะค่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าเนาะคะเนาะ
แม่นอยู่
แต่ว่าอาจารย์นี่เคยเอาไปลงช่องใดมาก่อนหรือเปล่า
แม่น กะลงไปนี่แหละล่ะสองสามช่อง
ค่ะ เพราะว่าก็อยากรู้ข้อมูลเพื่อผู้ลางคนเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นอาจสิว่า อั่น นนทิยาไปลอกการบ้านช่องใดมาแหมค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าได้ยินเสียงอาจารย์อยู่เนาะค่ะเนาะ
อ๋อ อืมได้ยินอยู่นั่นแหละ
แต่ว่าเพิ่งจะเอามาลงช่องนนทิยาพารวยนี่ งวดนี้เป็นงวดแรกก็ภาวนาให้เข้าเนาะอาจารย์เนาะ
อืมแม่น แม่นก็ขอให้มันเข้าเนาะ
ค่ะ จุดประสงค์คืออยากแบ่งปันหรือว่านอกเหนือกว่านั้นค่ะ
ก็อยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี เพิ่น
ค่ะอยากแบ่ง
มีโชคมีลาภนำกัน
ค่ะ ช่วงโควิดช่วยกันเนาะค่ะเนาะ
เอ่อเชื่อว่ามันเข้าเราก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงว่ามันก็เป็นแนวทางนะ
ค่ะ ส่วนมากเลขอาจารย์
มันเป็นเลขคำนวณ
ค่ะ ส่วนมากเลขอาจารย์นี่ส่วนมากจะเข้าสองตัวหลายกว่าสามตัวแม่นบ่ค่ะ
แม่นอันนี้เข้าสองตัวมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจับให้แล้วคันบ่ชอบบ่มักเอาทางใดเพิ่นดังมาก็ จับคู่ใส่กันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จับขึ้นจับลงอีกก็ได้ก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้มันเป็นเป็นงวดแรกที่อาจารย์ส่งมาให้นี่เป็นงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนาะค่ะเนาะ
บ่เป็นหยัง แม่น
เป็นงวดแรกที่ส่งมาให้นนทิยาก็ภาวนาให้เข้าก็ขอขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางนนทิยาก็ขอรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ อาจารย์ร่มโพธิ์นะคะ อาจารย์ร่มโพธิ์นะคะบ่รู้ว่านนทิยาเขียนผิดหรือเขียนถูกนะคะ ถ้าเขียนผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้แนวทางมา งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ที่เอามาลงช่องนนทิยาพารวยนะคะเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าเลขอาจารย์เพิ่นเอามาออกสื่อออกช่องนี่จะเข้าหรือจะใกล้เคียงนะคะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เลขของอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะเพิ่นให้เลขวิ่งเลขเด่นนะคะ เลขเด่นก่อนนะคะเอ่อมีสี่มีเจ็ดมีหนึ่งมีห้ามีแปดมีสองนะคะ เลขเด่นแล้วเลขวิ่งผู้ใดมักวิ่งมักแล่นก็คือเจ็ดกับสี่นะคะ บนล่างนะคะ จับคู่ให้อาจารย์จับให้ก็จะมีเจ็ดห้า สี่เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าห้าศูนย์นะคะ ตัวเน้นของเลขสองตัว อาจารย์บอกว่าอาจจะเป็นล่างนะคะ ก็คือเจ็ดห้านะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ ตัวเน้นเลขสามตัวอาจารย์ก็จับมาให้สองคู่นะคะ เลขสามตัวจะมีสามสี่ห้า สามหกศูนย์นะคะ ตัวเน้นของเลขสามตัวคือสามหกศูนย์นะคะ เลขสองตัวนี่อาจารย์บอกว่าปอลอไปกลับบนล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ มีส่ำนี้แหละค่ะ เลขก็ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จดไว้แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ตัวใดชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะ เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้นะคะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ นนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถยั่งรู้ได้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ